สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ อ๋อหลายคนถามผมมาเยอะมากเกี่ยวกับโปเกมอนตัวนี้ นะไอตัวเล็กๆที่ออกมาเดินร่างเหมือนแมลงเล็กมากนะครับทำไมจับไม่ได้มันคือตัวอะไรเอาไว้ทำอะไรนะครับก็ อ่ามันเป็นโปเกมอนตัวใหม่นะครับชื่อ คอลเลคเรย์ นะฮะเป็นโปเกมอนที่มาจากภูมิภาคพาวเดียนะฮะซึ่งจะอยู่ในโปเกมอน Scarlet and Violet นะครับเป็นโปเกมอนภาคหลักที่อยู่ใน Nintendo Switch นะครับผม ก็ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่า นะฮะหรือว่ามาวิเคราะห์พร้อมไปกับผมนะฮะว่าผมวิเคราะห์เนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างที่ผม วิเคราะห์หรือเปล่านะครับ ว่าโปเกมอนตัวเนี้ยกับโปเกมอนโกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าของเขามีวิดีโอมาด้วยนะครับมีวิดีโอมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันดีกว่านะครับ
So you've never heard of
อ่าต้องขอเริ่มใหม่นะครับ นะฮะ นี่ฮะ ก็นี่มาจากนี่ฮะโปเกเด็กของ Scarlet and Violet นะครับ เป็นโปเกมอนภาคหลักนะแล้วก็ นะฮะ Cross
Hey, Jacques!
กับด็อก เตอร์วินโลนะชื่ออะไรชื่อ
Thanks for sending me that video.
จากเห รอ
I think this might just be the Pokemon I've been hearing so much about.
<laughs> ศาสตราจารย์จากนะฮะ เป็น Biology Teacher นะอ่
Trainers from all over have reported sightings.
Uh, I've got to say, Professor,
า นะครับ ก็
I'm surprised Gimmighoul's showing up in your neck.
เนี่ยฮะ เราปุ๊บอ่าไปไหนละอ๋อ gimmighoul นะฮะ gimmighoul นะฮะก็เขาคุยกันแหละนะครับเรื่องไอ้ตัวเล็กๆที่เราเจอเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีหีบสมบัติด้วยนะ ครับก็
I'm surprised Gimmighoul's showing up in your neck of the woods.
เอ่อหลายคนถามมานะฮะว่ามันเป็นตัว
Gimmighoul?
อะไรแล้วเฮ้ยมัน
So that's what this Pokemon's called.
เกี่ยวกับอะไรจริงๆของเรา เจอหลังจาก
Could the treasure chest it hides in actually be part of its body?
ไอ้มินิริวนะหลังจาก โปเกมอนมินิริวนะฮะแล้ว
It also carries the same type of coin trainers have been finding.
ก็ ไอ้เนี่ยเขาเขามีร่างที่เป็นกล่อง สมบัติด้วยนะฮะแล้วก็ไอ้กล่อง
That's right. In Paldea, I've seen some Gimmighoul that hide in treasure chests,
สมบัติดูเหมือนจะ เป็น ส่วนเดียวกับ body เขาเลยนะหรือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเขาด้วย
and some that don't.
The ones hiding in chests are new to me.
นะครับประมาณนั้นเลย นะฮะมีสองร่างนะฮะ
The fascinating part is,
นี่ฮะ นี่ฮะไอตัว นี้เหมือนแมลงนะห
as far as I know, no one's ever caught a Gimmighoul that's not in a chest.
น้าตาเหมือนแมลง แต่ตัวเล็กมากนะฮะตัวเล็ก มากนี่ฮะ
The second you get near, they hightail it out of there, dropping a coin as they flee.
นี่ นะครับ
I don't think we've seen them act like that over here.
แล้วก็ เนี่ยฮะโปเกมอนโกก็ออกมาเดินแล้วก็เฮ้ยเหมือนให้เราไปตามหา
You know, there's actually an interesting story about Gimmighoul and its coins.
เหรียญแล้วก็หมุนเสาแล้ว นี่เขามี เรื่องเล่าด้วยครับ นะเป็นเรื่องเล่าของไอ้เหรียญประหลาดเนี่ย
Here's an old, strange tale involving a mysterious coin.
นี่ฮะ เป็นเรื่องเล่าของเหรียญประหลาดนะเก่าแก่ นี่ฮะ
Once upon a time,
นา การครั้งหนึ่ง
a young girl was out on a walk
นานมาแล้ว นะมีหญิงคนหนึ่ง
when she picked up a coin.
เดินไปนะฮะแล้วก็เก็บเหรียญขึ้นมาครับ
Clink!
เป็นเหรียญประหลาดนี่ฮะ
There's another, said the girl.
แล้วก็
Wait,
มีตัวประหลาดด้วยนะครับอะไรนั่นน่ะ
what's that? When the mysterious being noticed the girl, it fled through a nearby Door.
แล้วไอ้เจ้า ตัวประหลาดเนี่ยนะ ครับมันก็ เดินเข้าไปใน ประตู
The girl hurriedly chased after it and came upon a treasure chest.
นะ เดิน เข้าไปในประตู นะ แล้วก็ เด็กหญิงคนนี้นะฮะก็ไปเจอกับกล่องสมบัติ
But the mysterious being lurked nearby,
นะฮะแล้วไอ้เจ้าตัวประหลาดนี่ก็แอบมองเธออยู่
staring intently at the girl.
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่ เธอไม่รู้บ้างเลยนะฮะ
The treasure chest opened quietly,
แล้วก็ กล่องสมบัติก็เปิดออกครับ
and whatever was inside met the girl's gaze.
แล้วไอ้เจ้าคอ เล็กๆก็มองอยู่ไอ้น่ากลัวมาก
The girl put a coin into the treasure chest.
<laughs> เป็นผม ผมวิ่งแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยกล่องสมบัติอ่ะแล้วเธอก็เอาเหรียญให้นะฮะ
One.
เหรียญที่ หนึ่ง
She picked up another coin and put it into the chest.
แล้วเธอก็ไปเก็บเหรียญอีกครับ ไปใส่กล่องสมบัติอีกเป็นเหรียญที่
Two.
สองครับ
Once again, she picked up a coin and put it into the chest.
แล้วก็ไปหยิบเหรียญมาอีกครับ เป็นเหรียญที่สามแล้วครับ
Three.
ไปกล่องสมบัติ ไปใส่ในกล่องสมบัตินะฮะ เป็นผม ผมวิ่งเปิดมาเจอหัวมันแล้ว <laughs> นะฮะ
Eventually,
แล้วเธอก็เก็บเหรียญ
the chest came to be full of coins.
จนเต็มกล่องสมบัตินะครับ
nine hundred ninety-seven,
นะฮะ เก้าร้อย เก้าสิบเจ็ด
nine hundred ninety-eight,
เก้าร้อยเก้าสิบแปด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะฮะ
nine hundred ninety-nine.
เต็มฮะ โอ้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเลยเหรอ แล้วไงต่อครับ แปลงร่างหรือไง หรือมีความสุขดีฮะ ยิ้มร่าเชียว อ่ะเรื่องเรื่องราวก็จบแล้วนี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
Huh? What am I doing with all these coins?
ไม่มีบทสรุปอะไรให้เลย
The girl wondered.
นะฮะ แล้วก็
Now who or what had been so intent on gathering them?
ประมาณว่าเฮ้ยแล้วใครจะเอาเหรียญเหล่า นี้ไปทำอะไร นะฮะยังเป็นปริศนาอยู่นะครับ อ้าว ว่าไปครับผม
What an intriguing tale.
ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ คือเหมือน
It might help us learn more about this Pokemon.
เอ่อถ้าเนี่ยฮะ
I hope so.
มัน เป็น เป็นร่างอี
It seems to suggest that Gimmighoul hiding in treasure chests don't move on their own.
กร่างหนึ่งนะ เป็น Chest Form นะครับเป็นร่างกล่อง
They just manipulate people into gathering coins for them.
สมบัติ นะครับ ก็คือ เอาเหรียญไปใส่แล้ว
On the other hand, Gimmighoul without treasure chests don't seem to manipulate people.
ก็มีอีกร่างหนึ่งเป็นร่างกล่องสมบัตินะ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกร่างหนึ่งเหมือนกันนะ ครับ
Perhaps they're able to go searching on their own.
นะฮะ เป็นอีกร่างหนึ่งนะครับ แล้วก็มีร่างกล่องสมบัติแบบ
It's very odd for Pokemon of the same species to behave so differently, don't you think?
นี้นะฮะ อันนี้ด็อกเตอร์เขาก็ คุยกัน อันนี้มีการโยนเหรียญ โยนเหรียญ
Since they're behaving so differently,
นะครับ อันนี้ก็ แบก เหรียญไปครับ
maybe we ought to consider them separate forms.
นี่ฮะ
What do you think?
เนี่ยมันเป็น เหมือนเหมือนตัวเดียวนะ
Should we name them?
เป็น เนี่ยฮะ
Good idea.
กล่องเป็นเหมือนร่างกายของมันไป
Let's see.
ด้วยนะครับ
Chest form? Seems fair for the one that hides in chests.
อ่า นี่ฮะ เป็น Chest Form นะครับ
<laughs> That's very straightforward.
กิมมิโค Chest Form หรือ
As for the one that walks around,
ว่า เอ่อคอล เลค Chest Form แล้วก็นี่เป็น
how about roaming form?
Roaming Form นะฮะ Roaming Form
<laughs> I like it.
So you've never heard of anyone catching a roaming form Gimmighoul in Paldea, right?
นะฮะ นี่มีทั้งหมด สองฟอร์มเป็นโปเกมอนผีนะครับ เป็นโปเกมอนผี แล้วก็
Yep,
เราจะจับได้กับ
but out where you are, they don't run away?
โปเกมอนที่ เป็น Chest Form Chest Form เท่านั้นนะครับ
You said they just tag along near people who picked up coins.
ก็คือถ้าเราจะจับเนี่ยต้องจับ
Right.
ที่ตัวที่
If trainers out here use that behavior to their advantage, they might be able to catch it.
เป็นอ่า อะไรอะ ตัวที่ เป็น
What an exciting research opportunity!
เป็นร่าง
Is there anything else you can tell me about Gimmighoul?
ไอ้ กล่องสมบัติส่วนไอ้ตัว roaming form ไอ้ตัวเล็กๆเนี่
I'd be happy to tell you everything I know, and I'll do what I can to help you catch roaming form Gimmighoul.
ยเขาบอ กว่าประมาณว่า ยังไม่มีใครเคยจับได้เลยในเพาเดียนะฮะ
Thank you, and I'm sure trainers will also appreciate your help.
ในภูมิภาคเพาเดียยังไม่มีใครเคยจับ ได้ ก็เหมือนเราแหละฮะ
Now,
มันไปอยู่ใน โปเกมอนโกใช่ไหมมาเดินกับเรา
about those coins.
เราก็จับไม่ได้ครับ
Uh, whoops.
นะ เราจับไม่ ได้
There's the bell. Time for class.
นะครับ
Sorry, Professor.
เออเราจับไม่ได้นะครับแล้วก็
Gotta run.
Before you go, uh,
ถ้าให้ผมเดานะเนี่ย ศาสตราจารย์เข้าไปแล้วเดี๋ยว
since they're behaving
ผมขอดูก่อนนี่ปึ๊บ
Odd for Poke people into gathering.
I
อ่าเมื่อกี้อยู่ไหนหน้าที่เป็นฟอร์ม
think. Idea. The one that hides.
คู่
Straightforward. How about...
ปุ๊บนะ ครับอ่านี่ฮะก็ถ้าให้ผมเดานะจากการที่มันโผล่ออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็โผล่มาพร้อมกับเสาสีทองใช่ไหมไอเนี่ย
Never heard of anyone catching.
คอลเลคเรย์ เนี่ยนะครับ roaming form เนี่ยมันก็ออกมาพอเราไปหมุนเสาปุ๊บนะฮะเราไอ้ คอลเลคเรย์ ปรากฏตัวแต่เราจับไม่ได้เหมือนศาสตราจารย์บอกเลยว่ายังไม่มีใครเคยจับได้ในภูมิภาคเพาเดียเลยนะครับคือจับไม่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็มันมันออกมาเดินใช่ไหมเราพยายามจับก็จับไม่ได้แล้วมันก็เหมือนจะแบบเฮ้ยฉันเออไปหมุนเสาสิไปหาเหรียญสินะฮะเราก็ต้องไปหมุนเสาต่อไปที่เป็นเสาสีทองแล้วเพื่อหาเหรียญมาให้ได้นะครับเอ่อพอบางเสาก็มีนะครับบางเสาก็ไม่มีนะครับเหรียญนะครับผมเดาไว้ว่าอย่างนี้ไอ้ตัวนี้ออกมาในโปเกมอนโกนะครับและให้เราไปเดินหมุนเสาเพราะว่าคอนเซปต์ของโปเกมอนโกคือเดินใช่ไหมครับเดินเดินทางแล้วมาหมุนเสาเก็บเหรียญให้ได้เยอะที่สุดแล้วเอามาเปลี่ยนเป็นฟอร์มนี้นะฮะฟอร์มที่เป็นกล่องสมบัติคือถ้าไม่มีเหรียญเปลี่ยนฟอร์มนี้ไม่ได้นะฮะไอ้ chest form เนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องเก็บเหรียญแล้วก็มาเปลี่ยนแต่มันต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเลยเหรอวะก็ไม่แน่นะครับอาจจะต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเหมือนในนิทานเมื่อกี้นะครับอ่าแต่ณตอนนี้นะครับในโปเกมอนโกเนี่ยจะเก็บเหรียญสูงสุดได้แค่หนึ่งร้อยเหรียญเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอเกมออกอีกไม่กี่วันละเกมไอ้ Scarlet and Violet จะออกแล้วก็อาจจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับอ่ะผมวิเคราะห์เป็นแบบนี้ครับว่าให้เราเก็บเหรียญในโปเกมอนโกนะฮะโดยการไปหมุนเสาให้ไอ้ตัว คอลเลคเรย์ ออกมานะฮะแล้วก็ไปเก็บเหรียญตามเสาทองต่างๆให้ได้เยอะที่สุดแล้วเอามาพัฒนาร่างเป็นไอ้ร่างกล่องมหาสมบัตินะฮะซึ่งอาจจะใช้เก้าสิบเก้าเหรียญหรือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญไม่รู้นะฮะคิดว่าประมาณนี้ครับผมนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บเหรียญครับนะไปเก็บเหรียญให้เยอะแล้วเดี๋ยวพอเกมมาเราก็จะอาจจะได้แปลงร่างได้นะครับอ่ะผมคิดไว้ประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคอมเมนต์กันมาได้นะคะใครเห็นต่างใครเห็นด้วยกับสิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับก็มาคุยกันนะครับมาคอมเมนต์กันได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับอ่าถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะกด subscription กดกระดิ่งกดไลค์แชร์ได้นะฮะไปให้โลกรู้นะว่ามีช่องโปเกมอนโกแบบนี้อยู่นะฮะก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องนะฮะคลิกด้านล่างครับผมอ่าไปซื้อของช้อปปิ้ง Shopee ของคุณมาคลิกที่นี่ก่อนนะฮะทางช่องก็จะได้คอมเมนต์ไอเอนะคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆจากการซื้อของคุณคุณก็ซื้อของเหมือนเดิมแหละนะฮะจ่ายเงินเท่าเดิมแต่ว่าเราก็จะได้คอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะฮะลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ